สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการวิเคราะห์กราฟกับครูเจี๊ยบนะคะ ต้องขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับเราด้วยนะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถสนับสนุนเราได้นะ ถ้าเพื่อนๆเทรดทองอยู่แล้วนะคะ สแกน QR code นะคะ เปิดพอร์ตกับเรานะคะ ทุกการเทรดมี rebate คืนโคตรคุ้มอะนะคะ สำหรับเมื่อวานราคาทองคำถือว่าปิดในแดนลบนะคะ สาเหตุมันมาจากสกุลเงินดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นนะคะ และอีกส่วนหนึ่งนะคะก็คือนักลงทุนหลายๆคนรู้สึกผิดหวังกับมาตรการการกระตุ้นเศรษฐกิจของจีนนะคะทำให้ ความน่าสนใจใน US ดอลลาร์เนี่ยมีมากขึ้น แล้วก็ทำให้สกุลเงิน US ดอลลาร์แข็งค่ามากขึ้นนั่นเองเนาะทีนี้สำหรับวันนี้มีข่าวอะไรนะคะ ในช่วง1 ทุ่มครึ่งนะคะ จะเป็นข่าวที่เรียกว่า Medium Impact นะคะ ที่ชื่อว่า Empire State Manufacturing Index ซึ่งอาจจะส่งผลต่อกราฟมากหรือน้อย อันนี้อาจจะต้องรอดูกันอีกทีหนึ่ง แต่ถ้าปกติเนี่ย ถ้าเป็น Medium Impact อาจจะไม่ได้ส่งผลต่อกราฟมากนัก แต่อย่างไรก็ตามเพื่อนๆก็ระมัดระวังการเทรดเหมือนเดิมนะคะสำหรับมุมมองทางเทคนิคนะคะ เรียกว่ากราฟไม่ได้เคลื่อนที่มากไปกว่าเมื่อวานสักเท่าไหร่นะคะ หลังจากมีการปรับตัวลงมา เพราะฉะนั้นเนี่ยมุมมองฝั่งขา buy ยังคงเหมือนเดิม โดยให้จุด buy ไว้ 2 โซนนะคะ คือ 2,643 และ 2,632 นะคะ ให้ไว้ 2 โซนนะคะ เพื่อนๆ ถ้าราคาย่อมา follow buy โดยเก็บกำไรที่แนวต้านถัดไปคือ 2,661 และ 2,666 นะคะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่โชคดีของเพื่อนๆ ทุกๆท่านนะคะ